สวัสดีค่ะเพื่อนๆขาเจอกับป้า ni on อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวป้า ni on จะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงรูปหัวใจค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้าวเหนียวมะม่วงรูปหัวใจป้า ni on จะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะนี่นะคะ มะม่วงนี่นะคะมีแต่มะม่วงลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเบิ้งๆนะคะมะม่วงเม็กซิกันค่ะมะม่วงบ้านเราก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะคือต้องใช้มะม่วงแบบนี้นะคะที่นี่ พอเราปอกแล้วนะคะ แบบนี้ เราก็ ผ่ามะม่วงค่ะ ตัดมะม่วงให้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ครึ่งเดียวค่ะ ใช้แค่ครึ่งเดียวของลูกหนึ่งค่ะ ใช้ครึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นมะม่วงทำเป็นรูปหัวใจนะคะ อ่ะสั่งตัวนี้สั่งตัวนี้นี่นะคะเพื่อนๆขาเราก็ หั่นมะม่วงเป็นชิ้นเป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ วิธีหั่นมะม่วงนะคะ เป็นรูปหัวใจหั่นเข้าไปค่ะหั่นเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ สองข้างนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นรูปหัวใจของป้า ni on ค่ะว่าหัวใจป้า ni on จะสวยขนาดไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้มะม่วง วางค่ะ วางมุมนี้นะคะวาง แต่ละมุมนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นก้านค่ะ แล้วเราก็เริ่ม ตกแต่งมะม่วงนะคะให้เป็นรูปหัวใจค่ะ ค่ะแต่งแบบนี้นะคะสวยไหมครับเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวมะม่วงรูปหัวใจนะคะก้านก็ใส่เข้าไปค่ะเอาโรยเข้าไปด้วย กะทิค่ะใส่ไปด้วยงาค่ะ แล้วก็แต่งไปด้วยลูกเชอร์รี่สีแดงนะคะ ใส่ไปค่ะเสร็จแล้วค่ะหัวใจป้า ni on ค่ะ เป็นไงครับหัวใจป้า ni on สวยไหมครับเพื่อนๆถ้าหัวใจป้า ni on สวยก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดติดตามให้ป้า ni on ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ